ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มนี่พามาเบิ่ง ตัวเลขแนวทางของปู่45นะครับเนาะหรือว่าอาจารย์ต้นเศรษฐี ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับได้แต่ได้เบิ่งนำกันครับ FC
กราบนมัสการครับผม
ครับปู่
ค่ะกราบ
อ้าว
ครับ
นมัสการเจ้าค่ะปู่
มาติดตามแนวทาง
ลาวพัฒนา
สาวลาว
สาวลาวลาวพัฒนาเนาะวันที่
ค่ะ
ครับลาวคัก
29บ่
ค่ะปู่ 29
29
29ลาวพัฒนาเนาะ
พุธที่29ค่ะ
วันที่29วันพุธเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
วันพุธ
ขั้นมักของแท้กับไปป่าไผ่ป่าม่วง
วันพุธ
อืม
วันพุธ ลาวพัฒนาโอ้วันพุธ
ค่ะ
เอาเฮงๆเรื่อยๆติดตามแนวทางวิ่งลูดก็ยังไม่หลุดเนาะเด้งพร้อมเนาะว่าหันเนาะ
ครับ
ค่ะ
สาวเล่า
วิ่งวิ่งลูดเขาทั้งหมดทั้งรางครับ
ทั้งบนทั้งล่างอันนี้ก็วิ่งลูดอีกคือกันนะนี่วอลอ
ค่ะ
วอลอก็วิ่งลูดซะก่อน วอลอ วันพุธอาทิตย์จันทร์อังคารพุธห่วยสี่ ยังไงก็สี่แท้ สี่ กับหก
ค่ะ
สี่รองหก ชุดสี่ตัว
ชุดวินสี่ตัว
ชุดวินสี่ตัว
ค่ะ
4 5 6 7นะ
โอ้
ชุดวินสี่ตัว
สเตทได้ป่ะปู
สเตทเลย เอาแบบ เป๊ะๆบาทนี่
ค่ะ
4 5 4 6
ค่ะ
4 7 5 6 5 7 6 7 สามตัวบัดนี้
ค่ะ
สามตัวก็ 4 5 6 4 5 7
ค่ะ
4 6 7แล้วก็ 5 6 7เอาแบบแขนๆเลยบัดนี้ เบิ้ล4 4เน้นให้รวดตัวเบิ้ล6 6 7 7ปู4 5
ค่ะ
ลาวให้เน้นไปที่ เลข4 46 47 67มีสำนี
ค่ะ
3ตัว นี่
467
6ประตูชุดเดียว
ค่ะ
เบิ้ลเน้น44เน้น66แนวทางอันนี้ชุด4ตัว
ชุดวินสี่ตัว
ชุดวิน4ตัว
ค่ะ
ลอง6วันพุธเด้อพี่น้องเด้อ คอยแตก3ตัวเด้องวดนี้เขาตะเล็กรูดเว้ย
สาธุค่ะปู่ ค่ะ
เอาตัวกลางคือคำอาจารย์
นี่บ่
<laughs> บัว ตัวเด่น
อ๋อ
<laughs> ออกแล้ว
บ่ตามกำลังวันบวกลบคูณหารนะ
หา
ครับผม
ตามกำลังวันบวกลบคูณหารคือ
คือสี่
4แล้วก็วันพุธนี่เฮานับไปก็อาทิตย์จันทร์อังคารพุธก็4
ค่ะ
4คือกันก็เลยเด่นที่ 4ส่วนเลข5นี่เมื่อกี้ออก58ไปแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เลข5นี่เป็นอ่อนมาหน่อย
ครับผม
แทบสิบ่มาเลยเพราะว่าเมื่อกี้ออก58ไปแล้วเนาะ
อื ม ครับ58ไปแล้ว
ค่ะ
สิบ่ค่อยออกซ้ำ ก็สิเปลี่ยนไปเป็น 46 47 67เป็น46
เป็น สี่ ครับผม
47นี่ล่ะ เนี่ยอยู่ประมาณนี้ตัวเด่นสุดๆก็คือเนี่ย สองชุดนี่
46 47
เน้นสุดๆเลย
แคปหน้าจอเนาะครับเนาะ
ค่ะ
สามตัวเน้นชุดเดียว
ครับผม
เน้นชุดเดียวอ่ะนี่อาจารย์ก็
อืม
คือบวกลบคูณหารเนาะแต่ว่าสายหลุดสายวิ่งก็
ครับผม
เน้นไปที่4นี่ละร่อง6ก็พิจารณากัน เพราะว่าชุด4ตัวนี่จับวิ่นกัน
ค่ะ
4ตัว4 5 6 7เสียดายเมื่อกี้นี่โอ้เจาะบ่แตก
ครับผม
เสียดายอยู่แต่ว่าเขาหลุดบนหลุดล่างเนาะเขาหลุดบนหลุดล่าง
ค่ะ
ก็เลข12ออก12นี่มาดู12
ครับผม
5 258ก็งามอยู่หรอก258ออกน้ำก้นอาจารย์นี่บ่สันงวนนั่นตรงๆเลย258เห็นบ่วันจันทร์เนาะ2586น่ะ
ครับผม
มันเข้า258เด้ งวดพันงวดเมื่อกี้ไปอ่ะงวดก่อนน่ะ
พ่อ แต้ม เลขลาวพ่อเฮ็ดไป
แต่ว่าบัดนี้มางวดนี้
เลขลาวของพ่อเฮ็ดไป ของพ่อเฮ็ดไป
ได้จังซี่
เฮ็ดแล้วแต่ว่ายังบ่ได้นั่นอยู่
บ่ได้ลง
ยังบ่ได้ขัด
เด่นดีอยู่ดอก46นี่เด่นสุดๆอยู่46
เห็นบ่
บ่ว่าสิ
47อ่ะกา
พ่อเขียนให้นะ
ครับผม
แคปเอาพิจารณาเอาขอให้รวยๆเฮงๆรวยๆลาวพัฒนาเด้อพี่น้องสาวลาวคักๆลาวพัฒนา
พอเตรียมนี่บ่ลงกับปู45ดอก ลงปู45คนบ่ใครเบิ่ง คันว่าอาจารย์ต้นเศรษฐีคนเบิ่งหลายดีกว่า
องค์เดียวกันองค์เดียวกัน
องค์เดียวกัน
องค์เดียวกันติดตามได้องค์เดียวกัน
องค์เดียวกันปู 45 ปู
ปู่ 45กับอต้นเศรษฐีองค์เดียวกัน
ครับผม
องค์เดียวกันเด้อ FC เด้ออต้นเศรษฐีกับปู่ 45
ให้หนูยืม ไป
ขอให้รวยๆทุกคนเด้อให้รวยให้รวย
ครับ
ค่ะ
ร่ำรวยร่ำรวย
เอามาให้หนูกิน
เอาไปเลย
อร่อย
อ้าว ร่ำรวยร่ำรวย
ก็
หยุดไปก่อน
ค่ะแคปหน้าจอเนาะค่ะแนวทางเลขลาวพัฒนาของพุทธต้นเศรษฐีเนาะค่ะในงวดวันพุธที่29กรกฎาคม มิถุนายนสนดอก
ก็มีแค่นี้บ่ครับอาจารย์
นี่
อันกามายืมเลยค่ะ
ครับผมอ๋อ
สาวลาวพัฒนา
ครับ
258นั่นออก
มียนบ่มึง อ่ะเดี๋ยวผมจะพา
โค้งสุดท้ายนี่
รอจักหน่อยนะผมจะเอาหนังสือมาให้เนาะ
โอ้
ครับผมนี่หลังจากเอาเล่าพัฒนาของ
ว่า ครับ FC มาพ่อมาทำพอดีเนาะ ครับ FC เดี๋ยวเตรียมสิพา <laughs> ย่างมาเล่นในวัดกันเนาะ FC ครับ พอดีพ่อแต้มมาวัดปู40มาพ่ออาจารย์ต้นเศรษฐีเนาะครับเนาะอยู่นี่อาจารย์ต้นเศรษฐีเราก็มา ก็จะมาเล่นมานั่นอยู่นี่ประจำ ก็พอดีพ่อมาพ่อนะครับเนาะก็ได้เลย พอ หวยลาวพัฒนานำเพิ่นนะครับ นี่ครับ FC ลาวพัฒนา อาจารย์ต้นเศรษฐีเนาะครับเนาะ ปูเพิ่นให้วิ่งรูด4กับ6แต่ปูเพิ่นเน้นให้ที่4นะครับเนาะ เลขติด4ตัวก็มี4 5 6 7ครับ FC จับคู่ ก็มี4 5 4 6 4 7 5 6 5 7 6 7นะครับ ปูเพิ่นเน้นให้4 6 4 7 6 7นี่ครับ วันนี้มันจะมีเลข3ตัวเนาะครับ FC 4 5 6 4 5 7 4 6 7 5 6 7ขาเป่าก็มี4 4 6 6 7 7ครับ FC แล้วปูเพิ่นเน้นให้4 6 7เนาะครับเนาะ เอา แคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อ FC สาย ผู้ที่มักหวยลาวพัฒนาเนาะครับเนาะเตรียมเข้ามาสอกเสาะแสวงหา ฝากพี่ตอนน้องฝาก FC ผู้ที่มัก หวยลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อ FC เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเนาะครับเนาะ ครับ เอาคันเขามาแล้วคันมักคันชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำเลยเด้อครับเด้อ FC เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้ม นะครับเนาะ ครับ สุดท้ายท้ายสุดนี้ พ่อแต้มก็มีแค่นี้ แต้มขอให้ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม มีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับเนาะ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเด้อขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน ถ้ามาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเนาะครับเนาะ ทำการทำงานก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง นะครับ เอาวันที่29 มิถุนายน 65นะครับเนาะ หวยลาวพัฒนา ขอให้ FC มีโชค ถูกหวยรวยเงินกันนะครับเนาะ สำหรับวันที่ 1 กรกฎาคม ก็คือหวยไทยเฮาเนาะครับเนาะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภ ถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่ 1นะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้ ขอกราบสวัสดีครับ